ทุกคนยังจำกันได้ไหมครับ สาวเขมรที่ ไปเปิดร้านอาหารอยู่ในญี่ปุ่น นะครับ แล้วเจ๊งไม่เป็นท่าเพราะ การที่เธอนั้นน่ะ แบนธงชาติไทย เมื่อก่อนทำมาหากินกับธงชาติไทยได้เงินได้ทองจนร่ำจนรวยนะครับเพราะเอาธงชาติไทยไปแปะหน้าร้านอาหาร ชูอาหารไทยให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่า คนที่ชอบอาหารไทยเนี่ยเข้ามากินเข้ามาบริโภค เยอะแยะมากมายฮะร้านคนเยอะแยะมากมาย แล้วอยู่ดีวันดีวันหนึ่งฮะ ไทยทะเลาะกับเขมร นะมีปัญหากัน โอ้โหเธอก็เอาอะไรไปแปะผ้าเทปไปแปะนะธงชาติไทยเอาไว้ ไปแบนธงชาติไทยต่อว่าแล้วก็นะหาว่าโอ้โหเอาธงชาติไทยออกร้านอาหารนี่ดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้นมาทันทีเลย ว่าอย่างนั้น ก็กำตามซัดเธอร้องห่มร้องไห้ร้านอาหารเจ๊งสามีทิ้ง นะชาวญี่ปุ่นอะ ร้องไห้ นะครับจนแบบว่าตอนนั้นอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ได้กลับมาบ้านก็ไม่มีอะไรทำก็กลับไปญี่ปุ่นอีก นะ และวันนี้กลับเข้ามา ที่ไทย โอ้ขออนุญาต แล้ววันนี้กลับเข้ามาที่เขมร ก็เข้าบ้านไม่ได้อีกบ้านพ่อแม่ที่อยู่ พ่อแม่โดนเพิดออกแล้วเพราะว่าไทยเขาเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางกั้นไว้แล้ว นะที่เป็นเขตของไทย แต่เผอิญบ้านของพ่อแม่เธอนี่อยู่ฝั่งนี้ด้วย ตอนนั้นคิดว่าเป็นแดนดินเขมรไม่ใช่ฮะผืนดินของไทย ไปพร่ำมองครับทุกคน ไปชะเง้อมอง นะได้แต่พูดต่อว่าให้กับประเทศไทยนะครับผมลองไปดูเหตุการณ์สักนิดนึงครับผม รวบรวมให้ดูทั้งหมดทั้ง ตอนก่อนและก็ตอนนี้ครับผมลองไปดูครับ
ដល់ច្រកបឹងតកូនហើយបងប្អូនហើយកន្លែងនេះគឺពីក្រោយនេះគឺពួកសៀមបានដាក់បន្លាលួសកុងតឺន័រគឺពាត់យកផ្ទះនិងដីប្រជាពលរដ្ឋយើងគឺតែម្ដងបងប្អូនហើយគាត់តែយើងដើរចូលបន្តិចក៏វាស្រែកឲ្យដែរ
ហើយនេះគ្រាន់តែយើងឈរនៅលើទឹកដីយើងសោះណាបងប្អូនវាស្រែកឲ្យយើងថាឲ្យយើងថយក្រោយថយក្រោយយីក៏ទៅពួកនេះសាហាវមែន។
បងប្អូននេះដើមខប់គ្រាន់តែបំបែកណាបងប្អូនឡើងសុះដើមពីគល់ចុះ
ចោលសៀម មីកពូចោលសៀមចាញ់ខ្ញុំនឹងដាក់ទង់ជាតិខ្ញុំពីលើដ៏អស្ចារ្យ
មិនអត់ជាប់ទៅអី
ទោះវាមិនស្អាតក៏ដោយក៏ខ្ញុំមិនទុកមីកពូចោលនឹងនៅក្នុងនឹងដែរមីកពូចោលចង្រៃនឹងមកមីថោកទាប
บุญคุณของผืนธงชาติไทยปกข้าวคุมหัวให้ทำมาหากินในญี่ปุ่น นะครับอย่างสง่าผ่าเผยคนไทยก็ไม่ไปทักท้วงไม่ต่อว่าอะไร อยู่มาคุณ ลืมบุญคุณอันนั้นเนรคุณใส่โอ้โห บาปตามซ้ำกรรมตามกำทืดแบบชัดเจนครับร้านอาหารเจ๊งไม่พอตอนเนี้ยกลับมาที่เขมรก็เข้าบ้านตัวเองไม่ได้ นะฮะเพราะบ้านตัวเองก็มาปลุก ลุกล้ำผืนแผ่นดินไทยมานะตอนนี้ไทยเขาเอาคืนไปแล้วยึดคืนไปแล้วเข้าไม่ได้แล้วได้แต่บางพับมองอะมาชะเง้อมองพ่อแม่ก็ อาจจะกลายเป็นคนเร่ร่อนไปแล้วนะตอนนี้ นะครับ ไม่มีที่อยู่อาจจะไปอาศัยอยู่กับยงกับญาตินะครับ แล้วเธอเองก็อยู่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เปิดร้านอาหารอย่างเก่าอย่างเดิมนะอาจจะเป็น ลูกจ้างตามร้านอาหารและ เปลี่ยนไปแล้วฐานะงาน นะ แต่ว่าเคยอยู่ญี่ปุ่นอาศัยเรื่องของภาษาก็ทำมาหากินที่ญี่ปุ่นได้ แต่ไม่ได้มั่งคั่งเหมือนเดิมแล้วฮะ นี่แหละครับการที่เนรคุณเนี่ย ใครก็ตามที่เนรคุณต่อสิ่งที่มีบุญคุณต่อเราต่อผู้ที่มีพระคุณต่อเรา จบนะครับชีวิตเขาบอกว่าคนไทยจะบอกว่าไม่เจริญนะ การที่เราเนรคุณคน นะการที่เราเป็นคนเนรคุณอ่ะชีวิตจะไม่เจริญนะคนไทยจะสอนตลอด ให้รู้จัก บุญคุณ นะ ให้รู้จักผู้ที่มีพระคุณต่อเราผู้ที่เมตตาเรา ให้เคารพให้เกียรติ นะ แต่เธอเนรคุณ นะ ทรยศใส่ นะ เอา ผ้าเทปไปแปะแล้วก็ไปต่อว่าไม่ใช่ว่าแปะธรรมดานะต่อว่าบอกว่าโอ้ ประมาณบอกเสนียดจัญไรเลยนะพูดนะพอเอาออกเลยโอ้โหร้านสะอาดสะอาดเยอะไม่กี่วันนะเจ๊งไม่เป็นท่าเป็นไงล่ะครับ วันนี้ยังไม่สิ้นนะกรรม เข้าบ้านตัวเองไม่ได้อีก นะเสียใจต่อเถอะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ให้รู้ไปเลยว่าตรงนั้นจะกลายเป็นอดีตถาวรสำหรับคนเขมร ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องไห้ตลอดไป นะร้องไห้ให้พอแล้วก็ให้เข้าใจซะว่านั่นคือแผ่นดินไทยวันนี้ถึงเวลาแล้วต้องคืนให้กับคนไทย นะ ต้องคืนให้เจ้าของเดิมเขาจริงๆเราครอบครองมานาน ด้วยวิธีการพยายาม มาอยู่อาศัยเป็นผู้มาขออาศัยแล้วมา ลักมาโลภเอาของเขา ซึ่งวันนี้ก็ถูกต้องแล้วที่คืนเขาไป นะแม้ว่าวิธีคืนไม่ได้ตั้งใจจะคืนไม่ได้มีความจริงใจจะคืนแต่เจ้าของที่เขามา ไล่ออกไปมาตะเพิดออกไปและเขาก็เอารั้วเอาอะไรไปกันไว้ เนาะเพราะที่ของเขาถ้าไม่ทำอย่างนั้นคนเขมรก็ไม่เคยฟัง คนเขมรก็จะเอาให้ได้จะโลภให้ได้วันนี้ก็ต้องใช้วิธีนี้ นะ มันจะได้ไปกลายเป็นสิ่งที่ดีในอนาคตนะผมบอกเลยนะสิ่งที่คนไทยตอนทำตอนนี้มันจะดีต่อทั้งไทยและเขมรในอนาคตเพราะว่าถ้าเกิดมันชัดเจนทุกอย่างแล้วเนี่ย วันนี้อาจจะคุกรุ่นด้วยอารมณ์ของคนเขมรแต่ว่าต่อไป คนเขมรต้องทำใจรับรู้ว่านี่คือของคนไทย และก็ต้องไม่ต้องมีปัญหากันอีกในเรื่องของชายแดน นะ คนเขมรก็ต้องทำใจยอมรับในสิ่งที่ไม่ใช่ของเราเท่านั้นเอง ส่วนเธอคนนี้ มันก็เหมาะสมแล้วกับสิ่งที่เธอได้รับนะ ในสิ่งที่เธอกระทำ ธงชาติไทยเนี่ยทำให้เธอนั้นร่ำรวยมีหน้ามีตานะ ดึงดูดลูกค้าจากอาหารไทย อาหารเวียดนาม อาหารเขมรใครรู้จักมั่งไม่มีใครรู้ แต่เธอยังเนรคุณได้ วันนี้สิ่งที่เธอได้รับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ มันก็ถือว่า สมควรแล้วจริงๆนะ สมควรแล้วที่เธอได้รับ เพราะว่า ธงชาติไทยไม่ได้ทำร้ายเธอมีแต่ให้กับให้ ถ้ามีธงชาติไทยร้านเธอไม่เติบโตขนาดนั้น แต่ว่าเธอก็ยังทำได้แบบนั้นนะ แม้ว่าพักหลังมาจะเห็นเธอขายออนไลน์ขายเกี่ยวกับพวกผลไม้นำเข้าจากเขมรมั่งจากประเทศนู้นที่นี่บ้าง แต่มันก็ไม่เหมือนร้านอาหารนะที่เปิดไว้แล้วคนวิ่งเข้ามาหา ก็ดิ้นรนทุกอย่างเห็นเธอเนาะ หลังจากที่ไม่มีร้านอาหารแล้ว ไม่มีสามีแล้ว นี่คือ สิ่งที่คนคนหนึ่ง เนรคุณถึงที่สุดแล้วก็กรรม ก็ตอบสนองอย่างที่สุดนะครับ เพราะการกระทำของเธอเอง นะ แต่ตรงพูดถึงเรื่องของชายแดนถึงแผ่นดินถึงบ้านพ่อแม่เธอเนี่ย ถึงยังไงเธอก็ต้องถึงเวลาคืนแน่นอนเนาะก็หลายคนก็คืน ไม่ได้ตั้งใจคืนแต่คนไทยเขาเอาคืนเพราะของเขา นะ วันนี้ก็ ทำใจยอมรับซะเถิด เดินหน้าใหม่ นะเคารพในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะมันไม่ใช่ของเราผมก็เอามาให้รู้ให้เข้าใจว่านั่นไม่ใช่ของเขมรเป็นของไทย นะอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ต้องคืนเขาไปถูกแล้วและนับจากนี้ต่อไปนะ ให้รู้จักคำว่าบุญคุณ นะอย่าได้เนรคุณใคร บางทีบาปกรรมที่มันหนักหนาสาหัสมันอาจจะ ดีขึ้นก็ได้การที่เรารู้จักบุญคุณคนเนี่ยอาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ได้หรือ ไม่รู้จักสำนึกเลยก็ อาจจะรับกรรมยาวๆไปถึงชาติหน้านะครับผม ฝากไว้ครับทุกคน ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม